สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับ จะมาเขาเรียกว่า สอนวิธีการใช้งานนะครับร่วมระหว่างโปรแกรม POSPOS นะครับ โปรแกรมขายหน้าร้านกับเครื่องอ่านบัตรนะครับประชาชน ซึ่งเครื่องอ่านบัตรประชาชนเนี่ยนะครับก็จะสามารถทำการ ส่งข้อมูลมาที่ตัวโปรแกรม POSPOS ได้เลย เพื่อทำการเหมือนกับพวกเพิ่มสมาชิก เอาล่ะนะครับ ผมจำลองว่าผมกดตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เลือกลูกค้า แล้วก็พอดีผมต้องการจะเพิ่มลูกค้าคนนี้เข้าไปก่อน เนื่องจากยังไม่เคยเป็นสมาชิก ก็กดเพิ่ม ในเวอร์ชันใหม่ของ POSPOS นะครับ จะมีปุ่มเนี่ยนะครับ ปุ่มเนี่ยจะทำการเช็คว่าเครื่อง Android เครื่องนี้เนี่ยนะครับ มีโปรแกรมที่ชื่อว่า IDKub ไหม โปรแกรม IDKub นะครับ พอเรากดเข้าไปนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเสียบบัตรก่อนนะครับ แล้วก็กดชุบ มันจะวิ่งเข้าสู่โปรแกรม IDKub ในกรณีนี้นะครับ IDKub ก็จะเป็นโปรแกรมในการอ่านข้อมูลบัตรประชาชนครับ จะเห็นว่าผมเบลอไว้เพราะมันมีโหมดในการเบลอข้อความก่อน นะครับ ก็ตรงนี้มันก็ถามว่าเราต้องการจะกลับไปที่แอป POSPOS ไหม ถ้าเกิดผมกดตกลงปุ๊บ มันก็จะกลับไปที่แอป POSPOS พร้อมกับทำการเอาข้อมูลนะครับ ที่อ่านจากบัตรเนี่ย ไปปรากฏที่หน้าลูกค้าเลย ก็ทำให้ ลดการพิมพ์นะครับ ไม่ต้องพิมพ์เอง ก็จะมีทั้งชื่อนามสกุลเพศที่อยู่หมายเลขบัตรประชาชนมันก็ทำการใส่ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ยังไงก็ การพลาดก็อาจจะลองตรวจทานดูนะครับ เผื่อว่าอาจจะมีผิดพลาดได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าความสามารถใหม่ของ POSPOS นะครับ แต่ว่าต้องอย่าลืมว่านะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับ เราต้องลงเจ้าตัวแอปที่ชื่อ IDKub ก่อน ก็ถามว่าลงไงก็สามารถเข้าไป search ใน Google Play นะครับ search คำว่า IDKub หรือถ้าเกิดไม่อยากจะ search ให้มันเสียเวลาก็คือ นะกดปุ่มนี้ครับ ถ้าเกิดเครื่องเราเนี่ยไม่เคยมีเจ้าตัวแอปที่ชื่อ IDKub มาก่อน พอเรากดปุ๊บ มันก็จะเป็นการไปดาวน์โหลดแอป IDKub แล้วก็ทำการมาลงที่เครื่องให้เรานะครับ ในกรณีเครื่องอ่านบัตรนะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำการสั่งซื้อผ่านทาง Line แอดนะครับของทาง POSPOS นะครับ Line แอด POS POS นะครับ เพราะว่าตัวแอป IDKub เนี่ยมันก็อาจจะไม่รองรับเครื่องอ่านบัตรแบบทุกยี่ห้อนะครับของเราก็จะรองรับเฉพาะแบรนด์ดังๆ อย่างเช่น ACR นะครับ ก็แนะนำว่าให้สั่งซื้อผ่านหน้าเว็บดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวซื้อไปแล้วมันใช้กับแอปของเราไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ